ร้อยเรื่องไทยแลนด์ หากพูดถึงพระพุทธรูปที่มีลักษณะงดงามเป็นหนึ่งในเมืองไทย หลายคนต้องนึกถึงพระพุทธชินราช พระคู่บ้านคู่เมืองพิษณุโลก ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ โดยพระพุทธชินราชนี้เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย สมัยศิลปะสุโขทัย หล่อด้วยทองสำริด มีพระวรกายอ่อนช้อย พระเนตรประดุจตากวาง และด้วยพุทธลักษณะอันงดงามนี้ทำให้พระพุทธชินราชได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในประติมากรรมพุทธศิลป์ชั้นสูงสุดของเมืองไทยวัดต่างๆหลายแห่งจึงสร้างพระประธานในอุโบสถตามแบบองค์พระพุทธชินราช เรียกได้ว่าเป็นพระพุทธรูปที่ถูกสร้างเป็นองค์จำลองมากที่สุดในประเทศไทย และนี่คือร้อยเรื่องไทยแลนด์